สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านครับ ครับพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านนะครับกะสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับอาการตัดแต่งตีนเห็ดนะครับเห็ดนะครับผลผลิตของเฮานะครับหลังจากที่ได้เก็บมาแล้วรวบรวมแล้วนะครับก็ต้องมาทำการนะครับตัดแต่งขาเห็ดสะก่อนนะครับ อ่าเพราะว่าก่อนที่จะมีการเอาเห็ดไปส่งลูกค้านะครับต้องตัดสะก่อนใส่ถุงเรียบร้อยบรรจุแพ็คละถุงละห้ากิโลกรัมนะครับส่งแม่ค้านะครับ ก็จะมีลูกค้าบางคนนะครับอ่าลูกค้าก่อนนะครับที่มาซื้อสั่งซื้อก่อนเชื้อเห็ดนะครับจากสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านไปนะครับมีข้อสงสัยว่านะครับเห็ดเก็บมาแล้วนี่ตัดแบบใดพะนะครับโอ้ตัดขาแบบใดนะครับกะ ใส่กรรไกรนี่แหละครับตัดใส่กรรไกรนะครับกรรไกรอ่าเหล็กธรรมดาเฮาเนี่ยครับตัดนะครับถามว่าตัดหน่อยตัดหลายซ้ำใดนะครับ ตามปกตินะครับตามปกตินะครับผู้ปลูกเห็ดนี่กา สิบ่ค่อยอยากตัดหลายนะครับเป็นเรื่องปกติครับคือคันตัดออกคันตัดขาเห็ดออกหลายนะครับก็คือน้ำหนักเห็ดจะลดลดอ่าลดลงนะครับแล้วก็ ในส่วนของขาเฮาตัดออกหลายปุ๊บน้ำหนักจะลดลงนะครับตัดออกหลายน้ำหนักจะลดลง แต่นะครับคนซื้อนะครับคนที่ซื้อเห็ดไปกินนะครับเอิ้นว่าลูกค้าของเฮานะครับหรือว่าแม่ค้าที่เอาเห็ดไปขายต่อนะครับ อยากให้เฮาอ่าตัดขาเห็ดแบบตัดขาออกได้หลายนะครับให้เหลืออ่าแค่ขานิดนึงแล้วก็ในส่วนของอ่าใบนะครับเป็นในส่วนของใบเอิ้นว่านะครับเอิ้นว่าตัดออกแล้วปุ๊บถ้าเฮาวางเห็ดลงปุ๊บก็คือเห็ดตั้งแต่ละอ่าก้านนะครับตั้งแต่ละดอกนะครับก็สิแตกออกจากกันเลยนะครับบ่ติดกันบ่เป็นเงานะครับเอิ้นว่าดอกเห็ดนะครับที่ตัดขาออกเรียบร้อยแล้ววางลงบ่เป็นเงานะครับก็คือวางแตกออกจากกันเลยนะครับนั่นก็คือ อ่าแม่ค้าที่เอาไปขายต่ออยากได้แบบนั้นนะครับบ่อยากได้แบบเป็นเงาแบบตัดออกแค่ตีนเห็ดนิดเดียวนะแบบนั้นเขาบ่อยากได้เลยนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับ เฮาเป็นคนเพาะปลูกเห็ดนะครับ เฮาก็ต้องเฮ็ดตามใจแม่ค้านะครับตามใจแม่ค้าที่รับเห็ดเฮาไปขายนะครับตามใจผู้บริโภคต่อไปจึงเขาอยากได้แบบใดเฮาก็ อ่าเฮ็ดให้เขาแบบนั้นเลยนะครับเนาะนะครับ ครับนะครับกะมาเบิ่งกันชัดๆเลยนะครับว่าตัดแบบใดตัดซ้ำใดจังสิถูกใจแม่ค้านะครับก็คือตามวิดีโอเลยนะครับตามภาพเลยนะครับอ่าตัดขาออกแล้วปุ๊บเขาวางอ่าดอกเห็ดลงก็คืออ่าดอกเห็ดแต่ละดอกนี่จะแยกออกจากกันเลยนะครับบ่จับกันเป็นเงานั่นก็คือ อ่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับแม่ค้าชอบนะครับก็คือเอาไปแค่ไปล้างนะครับอ่าผู้บริโภคนะครับลูกค้าซื้อไปกินนะครับเอาไปคือเทลงน้ำล้างนะครับล้างแล้วก็ เอาไปประกอบเป็นอาหารได้เลยนะครับบ่ต้องมาตัดขาออกอีกนะครับบ่ต้องมาเสียเวลาตัดขาออกอีกเพราะว่าทางฟาร์มผู้ผลิตนะครับทางฟาร์มเฮากะได้ตัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเอิ้นว่านะครับขาที่แก่ๆขาที่แข็งๆที่อยู่ด้านล่างหนาๆอ่าขาใหญ่ๆนะครับก็ถูกตัดออกไปแล้วก็สามารถล้างแล้วก็ทิ่มลงหม้อนะครับประกอบเป็นอาหารได้เลยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนะครับตัดขาเห็ดตัดหน่อยตัดหลายตัดสั้นตัดยาวตัดแบบใดนะครับก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตาม รับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านนะครับจังใดกะอย่าลืมเด้อครับพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและ กดกระดิ่งให้นำในเด้อครับเพื่อนะครับจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านจะได้เฮ็ดขึ้นมาใหม่ๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทยบ้านก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ